สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ อย่างเช่นเคย คันนี้ค่ะ หนึ่งจุดหก อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ไฟ Minor Change แล้ว นะคะ กระจังหน้าตัวตัวขอบเขาจะเป็นโครเมียมเนาะ แล้วไฟเป็นไฟ Minor Change ค่ะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆค่ะ ลูกค้า ลูกค้าอาจจะกลัวว่าคันนี้เคยติดแก๊สมาหรือเปล่า คันนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ ลูกค้าแจ้งตรงๆเลยเนาะ แม็กอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อน รอบๆกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นเดิมๆสีเดิมโรงงานเลยเนาะ อ่ะมาเรื่อยๆนะคะ อ่ะมาดูแม็กบอกเลยว่าเป็นแม็กโรงงานขอบ สิบห้า แล้วตัวนี้ได้คุณภาพยังไง ได้ยาง Bridgestone Ecopia นะคะ บอกเลยว่าแม็กนะคะ แล้วยางยางใหม่เป็นยางปี สิบเก้า สุดๆจริงๆค่ะ อ่ามาดูนะคะ มาดูเรื่อยๆเลย ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดู Duo วี วี ที ไอ นะคะ จะมีตัวนี้เป็นไฟ Minor Change แล้ว ไฟกระจกด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเนาะ รอปี สิบสอง ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นไฟ Minor Change แล้ว ไฟ Minor Change ของเขาดูนะคะ ข้างในเป็นไฟตาเพชรเนาะ แล้วตัวตัวนี้จะเป็นไฟสีชมพู ซึ่งลูกค้ารู้ได้เลยค่ะว่าตัวนี้เป็น Minor Change นะคะ เราเปิดด้านหลังให้ดูกันนิดนึง นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างเรามีให้ครบนะคะ ลูกค้า เนาะ สะอาดมาก นี่ มีค่ะ ครบเลยนะ ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ตัวแม่แรง ทุกอย่างมีให้ครบนะคะ แล้วดูสภาพของเขาสักหลาดของเขาดูยังแบบเอี่ยมกริบเลย ต้องบอกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆจริงๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าของเขาจะสภาพเดิมแล้วด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านข้างเขาจะเย็บเป็นในส่วนของหนังนะคะ ลูกค้าเป็นในส่วนของหนังนะ แล้วภายในของเขาตัวนี้นะคะจะเป็น two-tone อ่าจะเป็น two-tone นะคะ จะเป็นสีเบจนะคะ กับสีเทาเนาะนี่สี two-tone ของเขาเลย เป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้เนาะ เออบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะหนึ่งแล้วโตโยต้าเนี่ยเราบอกเลยว่าอะไหล่ทุกอย่างมันหาง่าย เบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ ลูกค้านี่ดูเย็บตะเข็บนะ ตะเข็บเขายังเป็นตะเข็บเดิมนะคะนุ้ยบอกเลยว่าไม่มีรอยปริหรือว่ารอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะ ดูนะ ไม่มีร่องรอยการถลอกใดๆเลยนะคะ ดูปุ่มแอร์น้ำยาแอร์ทุกอย่างใช้งานได้จริงนะคะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ทุกอย่างมีหมดเลยเนี่ยเนาะสะดวกสบายในการเปิดเพลงนะคะ เนาะช่องเก็บนี่จุดบุหรี่นะคะ มีหมดเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะ ด้านหลังนิดนึงนะ ว่า ภายในด้านหลังมันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะดูประตูอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องให้ดูประตูนิดนึง ด้านข้างของเราในรถคันนี้ทั้งหมดนะคะ เราเย็บด้วยเบาะหนัง เราเย็บด้วยหนังนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ข้างหลังนะเป็นยังไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเบาะเนี่ย เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีเย็บใหม่นะแล้วก็ไม่มีรอยปริรอยแตกไม่ได้หุ้มเบาะใหม่ด้วยบอกเลยว่าใหม่จริงๆเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนุ้ยฝาก Altis คันนี้ไว้นิดนึงเนาะใช้เงินอย่าลืมค่ะ ห้าพัน บาทในการออกรถเท่านั้นผ่อนแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าทำงานเงินเดือนแค่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทสามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะคะไม่ได้มโนนะบอกเลยทำได้จริงนะที่กฤษดากู๊ดคาร์เท่านั้นนะต้องที่กฤษดากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะติดต่อนุ้ยนะคะได้ที่เบอร์ตามที่แจ้งอยู่บนหน้าวอได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นุ้ยฝากคันนี้ไว้เนาะ Toyota Altis ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ ห้าพัน เท่านั้นใช้เงินออกรถ ห้าพัน สำหรับวันนี้นุ้ยฝากไว้เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะช่วงบ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันปิดไลน์นะ สามสอง